สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหลินครับวันนี้พี่โบมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์รู้หรือเปล่า
ครับ เห็นแล้ว
วันนี้พี่โบนะครับมานี่เลยครับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับหลิน
Zaini เหรอ
ใช่
ช็อกโกแลตที่แบบว่าห่อหุ้มด้วยของเล่น
ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าช็อกโกแลตห่อของเล่น โดยอันนี้ต้องมาบอกว่าเราเจอจากที่ไหนหรือเปล่า
ที่ไหนครับ
พี่ไปเที่ยวกับพี่ไปมาแล้วก็เจอเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนี่คือให้หลินมัน
ชื่ออะไรวะ
เจ้าหญิงเจ้าหญิง
เหรอ
นี่เหมาให้หมดเลย
เออว่าตะกร้านี้ไม่พอแล้วว่ะ
คือน้องผมเป็นคนชอบเจ้าหญิงดิสนีย์ นะ
นี่ไงนี่ไงข้างล่างเนี่ย
โอ้โหยังอีก มา เราก็ต้องซื้อให้น้องสาวโอ้โหเยอะเลย
เยอะเยอะเหลืออีกเยอะ
เดี๋ยวผมนับก่อนว่ามีกี่อัน คืออัตราส่วนเนี่ยเราจะเอาให้ครบ1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้า9ก็ ตีไปประมาณ20 โอกาสครบสูง
อืม
เพราะว่าถ้า20ปุ๊บก็เท่ากับว่าโอกาสซ้ำได้ 2นี่รู้ป่ะ20นี่เท่าไหร่รู้ป่ะ
อืม เท่าไหร่
3,000
กล่องเท่าไหร่อะ150อ่ะ
150 บาท อ่ะ20 อัน อันนี้สึกน่าจะเป็นตัวพิเศษมีตัวพิเศษใช่ไหม อันนี้ตัวพิเศษใช่ไหม ใช่มีตัวพิเศษด้วย
อืม
มีตัวพิเศษบ้าแล้ว เอาแถมให้กล่องใช่ไหม ได้ครับขอบคุณครับอุ้ย20 แถม 1
อืมไปหยิบมา
น่ารักว่ะ โอ้ยนี่20 แถม 1อ่ะไปเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านว่ามีรายการเดี๋ยวเราไปดูว่าน้องหลินจะกรีดกรายขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันบ๊ายบายซื้อทั้งหมด20
อืม
กล่องแถม1กล่อง
เอ้ย
ไอ้กล่องที่คือกล่องแถมนะครับที่ถืออยู่
อืม
วันนี้บอกก่อน ไม่เปิด ให้ไปเลย
ให้ไปลุ้นเอง
ให้ไปลุ้นเองว่าเฮ้ย จะได้อะไรอันนี้กติกาน้องหลินว่าไงบ้างครับ
เข้าไปที่เพจ Spirit Channel นะเพจ
ครับ
เดี๋ยวมีขึ้นลิงก์ให้ด้านล่างเขากดเข้าไปเลย
นะกติกาไปดูตามในโพสต์ละกันว่าก็ยังไงก็มาร่วมสนุกกันช่วงนี้เห็นบอกว่าอยากให้แจกของนี่แจกก็ตามๆกันเนาะอันนี้ก็1กล่องที่เขาแถมมาก็เอามาให้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า30กล่องเปิดได้อะไรมาดูกันป่ะมาเดี๋ยวมาดูตัวกล่องกันก่อนว่าเป็นลักษณะแบบไหนยังไงนะครับ อันนี้ก็คือยี่ห้อ Zaini นะครับ
ไซนี่
นี่ นะครับก็มีองค์หญิงนะมีเบลนี่ใคร
ซิน
น้องซินแล้วนี่ใคร
น้องโนสโนไวท์
แล้วตอนนี้ใคร
น่าจะซิน
อาซินนะอันนี้ก็จะเป็นชุดเจ้าหญิงนะมีใครบ้างเนี่ยหลินพี่ไม่รู้เลยมีตั้งแต่คนแรกเลยไล่มา
น้องแอเรียล
แล้วนี่ใครต่อมา
เบ ล
แล้วต่อมาใคร
ออโรล่า
แล้วใครอีก
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า
สโนไวท์
สโนไวท์
ออโรล่าชุดน้ำเงิน
แล้วใครอีก
แอเรียล แล้วก็นางซินชุดเหลือง เดี๋ยวนะพี่โบหลินจำได้ว่าคอลเลกชันนี้มันทำเกี่ยวกับดิสนีย์มาเหมือนกันนะ แต่ว่าจำได้ว่ากระโปรงชุดเนี่ยมันจะสีขาวสีชมพูออกมุกมุก ไอ้นี่ทำไมมันหน้าตาดูแปลก
ชุดสุดท้ายของใครเนี่ย
ๆ เฮ้ย เป็นเบลชุดชมพูปะ
น่ะเขาก็เป็น limited ของเขา
นี่คือ limited
มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9เดี๋ยวลองดูว่าข้างในมีกี่แบบต้องแกะข้างในก่อนมานะอันนี้หน้ากล่องเป็นอย่างนี้ด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็มาจากอิตาลีนะครับอันนี้ก็เป็นขนมอิตาลีนะครับอันนี้ก็จะมีภาษา
เดลี่ช็อกโกแลตต้องอร่อยอยู่แล้วมาอยากกินแล้ว
อาหรับ ทุกอย่างนะครบหมดเลยนะอันนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราแกะข้างในกันว่าเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวดูข้างในกัน
เปิดมาสิ
โอ้โหเป็นไข่อ่ะ
ค่ะ
ไข่ฟองที่1ไข่ฟองที่2ไข่ฟองที่3เฮ้ย
เปลือกหน้าเก็บ
เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าถ้าเราแกะเรื่อยๆเปลือกมันจะมีทั้งหมดกี่แบบอ่ะกล่องต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่โบเปิดให้ดู
พันเซล
นะครับว่ามีซ้ำไหม อ่ะใครเอ่ย ลาพันเซลอันนี้ลาพันเซลใช่ป่ะ
ลาพันเซลค่ะ
อันนี้ใคร
สโนไวท์
สโนไวท์ทำไมมันเริ่มยับยับเนี่ยไข่มันดูยับยับยังไงไม่รู้หรือไข่มันจะมีปกแค่นี้วะนี่ปกสโนไวท์อีกแล้ว
มันถูก
อันนี้ปกสโนไวท์นะอันนี้ใครเนี่ย
ซินเดอเรลล่าไง
เบลไม่มีเหรอ
มีแหละ
ลาพันเซล สโนไว
สองปกเหรอ
ท์ น่าจะ3ปกอ้าว
เฮ้ยนี่แหละนางเอกของหลิน
นี่แหละ น้องเบล
โห คือจะบอกว่าหลินชอบเจ้าหญิงเบลมาก อันนี้หลินคลั่งจนแบบว่า เก็บของเบลหมดทุกอย่างเลย อยากให้ insert มา
ลองดูว่ามีลายอื่นไหมอันนี้ลาพันเซลใช่ป่ะมีแล้วอันนี้มีไข่เดี๋ยวลองดูเปลือกไข่ก่อนแต่เบลออกมาแค่อันเดียวเอง limited มากเลยลูกเนี่ย
limited ไง
มีไข่บ้าง เบลแบบสวยละอันนี้
คราวนี้แม่งมาหมด
เบลอีกทีหนึ่ง
เป็นไงล่ะพี่โบทักทีมา
โอ้โหเบล3เลยพี่ว่าปกน่าจะ4นะเดี๋ยวเราลองแกะอีกกล่องหนึ่งแล้วก็พอละ
มันต้องมีแอเรียลกับออโรราดิ
ไม่มี แปลว่าน่าจะมีทั้งหมด4ปกอ่ะอันนี้เราสรุปให้ดูนะครับปกที่1นะครับจะเป็นน้องเบลนะครับอันนี้เจ้าหญิงเบล นะอันนี้นะอันที่1อันที่2นะครับอันนี้ใครนะสโนไวท์
สโนไวท์
อันที่3อันนี้ครับอันนี้นะครับซินเดอเรลล่านะครับสุดท้ายนี่เลยครับลาพันเซลนะเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันก่อนเรื่อยๆนะว่าข้างในมีอะไรยังไงบ้าง
มันไม่เหมือนกับไอตัว
หรือ
Kinder Joy นะ เพราะ Kinder Joy มันแบบตัก
แบบตัก
แต่ว่าไอไข่ของ Zaini เนี่ยจะเป็นแบบแกะออกมาแล้วเป็นช็อกโกแลตอย่างนี้เลยใช่ไหม
นี่เนี่ยแกะออกมาเนี่ยมันช็อกโกแลตเลยใช่
แล้วก็แบบแกะเปลือกออกมาเลย มาเดี๋ยวลินช่วยพี่โบ
อ่ะ
อ๋อ
อาจจะเป็นแบบนี้
เป็นแคปซูลอยู่ข้างใน
ใช่มันมีแคปซูลปุ๊บนี่ตอนนี้เราก็จะเปิดข้างในว่าเป็นยังไงก็มาดูกัน นี่ก็จะมี นี่ของเล่น
อืม
ของเล่นก็นี่ครับวิธีการเก็บของเขาให้อยู่ในไข่ในแคปซูลนี้ได้คือโดยการที่แบ่งครึ่งเจ้าหญิง อันแรกมาเฮ้ยงานโอเคนะ
สโนไวท์เอ้ยหน้าสวยหน้าสวย
วาดไม่แย่วาดไม่แย่กล่อง150 บาท
จะบอกว่า150 บาทไข่ฟองเดียวนี่แบบ เยอะนะเว้ย
เป็นไงบ้างเนื้อช็อกโกแลต
อร่อยมาก
อร่อยนะ มีทั้งหมด2 4 6 8 10 12แบบเดี๋ยวเรามาดูว่าเราแกะไปเรื่อยๆจะครบ12แบบไหมเพื่อความรวดเร็วพี่โบจะแกะช็อกโกแลตก่อนแล้วกันเนาะจะได้เร็วแล้วเราค่อยๆแกะของเล่นทีเดียว
แน่นอนว่าเราซื้อมาพี่โบซื้อมาขนาดนี้พี่โบกะเอาให้ครบชุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะทำให้ครบชุด
แล้วสิ่งที่ต้องครบต้องเป็นเบลครบนะคะพี่โบไม่งั้นหลินไม่ยอม
ถ้าซื้อขนาด21กล่อง63ฟองอ่ะมันจะไม่ครบก็ไม่ได้นะ โอเคอันนี้พี่โบดึงออกเลยนะครับใครนะ
ซินเดอเรลล่าทำไมใส่ชุดสีเหลือง
ซินเดอเรลล่าสีเหลืองนะอ่ะเจ้าหญิงคงหลิน
เบลอะ
มาสีชมพู
คือหลินโคตรชอบเบลเลยนะทุกคนชอบมากๆ
อันนี้เราได้ซินเดอเรลล่าสีชมพู ไม่ซ้ำนะ ต่อมาโป๊ะฟับ อันนี้ใครเนี่ย
ออโรล่า
ออโรรานะครับออโรรา
ตอนนี้เรายังไม่ได้ซ้ำนะฮะ
ยังไม่ซ้ำนะ
ถือว่าโอเคดวงดี
ต่อไป
ที่ถ้าเกิดเหลือนี่คือ
เฮ้ยใครหลินคุ้นๆอ๋อแอเรียล
แอเรียล แอเรียลชุดน้ำเงิน
แต่หลินเปิดเยอะๆหลินก็สามารถเลือกหน้าได้นะหน้าไหนสวยหลินก็เลือกเก็บไว้นะ
เฮ้ยหน้ามันไม่เหมือนกันเลยเหรอหลินก็ไม่รู้อะ
ใช่บางทีอาจจะแบบมีหน้าเลอะๆอย่างเงี้ยหลินก็สามารถ
ปั๊มโรงงานอะเนาะใช่ไหม
ใช่งานปั๊มโรงงาน อ่ะต่อไปสีน้ำเงินละใครเอ่ย ใครเนี่ย
ออโรล่า
ออโรราชุดสีน้ำเงิน
ออโรล่านี่สมเหตุสมผลหน่อยมีทั้งชุดสีน้ำเงินและชมพู
มา ใครเนี่ยอ้าว
ใคร ใคร
แอเรียล
แอเรียลชุดเหลือง
เหลือง มาแล้วมาแล้วหลินจะได้ใครเอ่ยมาดูกัน ยังไม่ซ้ำเลยเว้ย
ยังไม่ซ้ำยังไม่ซ้ำ
เฮ้ยทำไมแอเรียลมีชุดชมพูด้วยวะ
เฮ้ย จริงแป๊บนึง
เฮ้ยแอเรียลมี3สี
แป๊บนึงชุดเหลืองคือเฮ้ย ในกล่องมันไม่มีอ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวลองมาดูกันอาจจะเป็นคนตัวละ3สีไม่เป็นไรจะได้เป็นคอลเลกชันแต่ว่ายังไงพี่โบแกะหมดนะอันนี้ก็เดี๋ยวซ้ำๆเดี๋ยวเรารีไปเร็วๆฟึบสโนไวท์สีน้ำเงิน3ล้านหลินค่ะ สโนไวท์สีน้ำเงิน
สโนไวท์สีน้ำเงินนี่ก็ซ้ำอยู่นะพี่โบรู้ใช่ไหมว่าหลินเก็บเบลขนาดไหน
หนูเอาตอนนี้เอาให้ได้ก่อนใครเนี่ย เบลสีน้ำเงิน
เฮ้ย
นี่เบลนี่ได้ตัวแรกเลย
พี่โบ เบลน้ำเงินไม่มีอยู่ ในกล่องนี้
อ้าว สรุปแปลว่าหนึ่งองค์หญิงจะมี3สีชุด3สีพี่เดาแล้ว
เนี่ย
แต่พี่ว่าแกะเรื่อยๆแล้วมาดูดีกว่าว่าเรียกว่าอะไรอะสีของอันนี้นี่สีเหลืองน่าจะเป็นใครนะใครนี่หลิน
พี่โบเอาเบล ออโรรา
ออโรราสีเหลืองอ่ะโอเค
ถ้าเกิดเบลไม่ครบก็จะเสียใจ
นี่ไงเบลมาแล้วเบลชมพู
เออ
นี่
เฮ้ยเบลชมพูที่ว่ากันว่า limited แต่ว่าถ้าเป็นเบลจริงๆชุดต้องสีเหลืองนะพี่โบ
เบลเหลืองไม่มีเลย
เด็กผู้ชายจะชอบอะไรอย่างนี้ไหมอะเขาจะดูเราแล้วเบื่อ
ไม่ก็นี่แหละมา
อย่าเบื่อนะ เพราะว่า
ใครเนี่ยสีเหลือง
แอเรียล
แอนเลียว
อยากได้เบลเหลือง นะจ๊ะ
แอนเลียวชมพู หลินยังไม่ครบแล้วอันนี้
เออ เสียใจว่ะพี่โบทำไมเป็นอย่างนี้
ตอนนี้มาแอเรียลแล้วชมพูเดี๋ยวหลินคงต้องเลือกหน้าแล้วด้วยว่าอันไหนสวยไม่สวยอ่ะต่อ โป๊ะ สีอะไรเอ่ยใคร
เบลเหลืองเบลเหลือง
เดี๋ยวชมพู
มีแล้ว ไหนที่ว่าว่าแล
หลิน เนี่ยออกมาละซ้ำแล้วลูกเอ้ย เบลชมพู อ่ะ
เบลเหลืองมา
มาต่อกันโอเค yeah นี่คืออะไร
เป็นไรพี่โบแก่จนเบอร์เหรอ
โอ้ใครเนี่ย
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
เพิ่งมา
เพิ่งมา
เบลเหลืองกับสโนไวท์เหลืองได้มาสองตัวนี้เลิกแกะแล้วเอาไปแจก
เหลืองลิ้น
เบลปะ
เบลเหลือง
เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วพี่โบ yes ทำไมมันกอดอกแบบว่าในที่สุดฉันก็มาแล้วสินะ ฮะ ไม่อยากจะมาแบบอยู่กับเธอหรอกนะแต่ก็ช่วยไม่ได้เปิดได้ก็เปิดได้แล้วดูดิมันกอดอกอะ
เราเหลือแค่อีกอันเดียวคือสโนไวท์สีเหลือง
สโนไวท์สีเหลือง
แล้วก็จบกันเลย อันนี้ใครเนี่ย
ออโรรา
ออโรร่าอีกแล้วออโรร่านี่เป็นกองทัพเลยตอนนี้ ขาดซิน เหลืองเลิก
สโนไวท์สโนไวท์
อ๋อสโนไวท์เหลืองเลิกมาไปกัน เหลือง
สโนสโน
สโนเหลือง
จบแล้ว จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วตะลิน
พอแล้วเหลือกี่ลูกวะ
เหลือไม่กี่เปิดให้หมดเลยละกันเนาะ
เปิดให้หมดเลยนะ
เปิดหมดเลยหมดเลยป่ะมันไม่เท่าไหร่ละป่ะสโนเหลืองละป่ะ
ก็ตลกดี
คือถ้ามันเมื่อกี้ถ้าจบจริงๆมันจะจบที่18กล่อง
อืม
18กล่องครบทุกคอมนะครับแล้ว
มาท้ายๆเลยวะ
มาเดี๋ยวเรามาสรุปกันคร่าวๆก่อนนะครับว่าได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้ใครนะ
ซินเดอเรลล่า
น้ำเงิน3
อืม
เหลือง3
อ่ะฮะค่ะ
ชมพู 4ครับอันนี้ก็คือในส่วนของ
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่าครบแล้วนะครับอันนี้ ไปต่อไปอันนี้เรียกว่าหายากสุด
หายากจริงจังอ่ะตัวเนี้ย
อันนี้ใครนะสโนไวท์เหลือง1ชมพู4ตัวนะครับ
แล้วก็ สีน้ำเงินอ่ะพี่โบกวาดมาเลย
สีน้ำเงินนี่แบบเป็นกองทัพเลยแบบ7องค์
โอ้โห
น้ำเงิน7ได้เหลือง1นี่เหลือถือว่า limited มากๆออโรรานะครับชมพูแต่รู้สึกจะเฉลี่ยออโรรานี่เปิดได้เยอะ
ชมพู ชมพูสวยออโรราพอแบบว่าสีชมพูตัดกับสีผมเขาสีเหลืองนี่แบบ เป็นตัวออโรรามากอะ
น้ำเงิน
น้ำเงินห้า ใช่ไหม
5เหลือง4
เหลืองสี่ โอเค
เหลือง4นะเหลือง4
อ่า
เหลือง4เฮ้ยโอเคนะต่อไปใครนะครับ
แอเรียล
แอเรียลอันนี้เลยครับน้ำเงินมี1
เฮ้ยอันนี้แล
limited มีน้ำเงิน1สีเหลืองนะครับ3นะครับอันนี้สีเหลืองสีชมพู1
ค่ะ
2
สีชมพูโคตรเยอะ
3 4ชมพู7เลย
อ่ะเอาลงมาหน่อยพี่โบ เยอะมาก
บ้าไปแล้ว
อ่ะมาดูน้องเบลตัวสุดท้ายดีกว่าของเรา
น้องเบลนี่เป็นเรียกว่านางเอกของเรื่อง
นางเอกของกูเนี่ยแหละ
น้ำเงิน6
<laughs> อ่า
ชมพูก็6แต่ไฮไลท์มันคืออะไรวะคะลิน
คือ
เหลือง1ค่ะ โอ้โห เขาบอกตอนแรกชมพูบอกว่าให้เหมือน limited แต่กลายเป็นเหลือง limited
เหลือง limited เราถ้าเกิดเบลไม่ได้เหลืองนี่มันไม่ใช่ เบลมันต้องชุดสีเหลือง
จบแล้วประมาณนี้นะ เปิดมาเฉียดชิวเนอะเกือบไม่ได้ เกือบได้ไม่ครบ
เอาจริงๆนะโหลุ้นเบลมากอะตอนนั้นอะ
โอ้เบลเหลือง <laughs> ไหนบอกว่า
คือ เบลมันต้องใส่ชุดสีเหลืองเว้ย
เบลชมพูมัน limited วะ เบลชมพู
เนี่ยแยกเบลชมพูมาแยกเลยนะเนี่ยในรูปมันคือมันแยกมาเลยเบลชมพูมันเต็ด
ตอนแรกนึกว่า limited
โอ้โหไม่เต็ดเลยมาแบบรัว
โอ้แล้วก็ได้มากว่าจะได้ครบก็มีซินเหลืองใช่ป่ะ
ๆเป็นสโนไวท์
ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเราไปดูรีวิวว่าครบแล้วเป็นยังไงบ้างนะตอนท้ายคลิปเดี๋ยวไปดูกันแต่ที่สำคัญที่สุดเลยอย่าลืมมาเล่นเกมกับเรานะ
อือหือ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะคะเพราะว่าอยากรู้อยากรู้อยากรู้คอมเมนต์ด้วยพิมพ์คอมเมนต์อะไรก็ได้มาก็ได้
อันนี้แจกนะอันนี้แจก นะอีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมกด subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่งนะจ๊ะ
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
แล้วที่สำคัญเลยนะครับคอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มาเขียนมาเยอะๆว่าอยากให้เปิดอะไรอยากให้ทำอะไรยังไงเขียนมาเดี๋ยวครั้งหน้าเป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย